สวัสดีค่ะ ขอแนะอ่าอยากให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อท็อตครับ
วันนี้คุณทอดกำลังแบบทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เอ่อตอนนี้ตกงานครับ
ตกงานโอเควันนี้
ใช่ไม่มีอะไรทำฮะ
<laughs> วันนี้มาถือว่าก็ถือว่าใช้เวลาว่างโดยการมาดูละครของเราเนาะวันนี้พี่ทอดมาดูละครของเราเอ่อเรื่อง
ใช่
The Sword นะคะวันนี้ประทับใจเอ่อฉากไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
เราเราชอบน้องคนหนึ่งอะเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรชื่อเราเรียกเขาน้องตุ๊กกี้อะที่ใส่เสื้อเขียวๆอะ
อ่า เนมูเอที่เป็นแม่มดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทำไมถึงประทับใจตัวเนมูเออะคะ
เราว่าวิธีการแสดงของเขา เอ่อการการออกเสียงการใช้เสียงแล้วก็แล้วก็วิธีการแสดงสีหน้าท่าทางคือเรานั่งอยู่ข้างหน้าไงเรารู้สึกว่าคนนี้เล่นดีที่สุดที่เราเห็น
ครับ อ่าเหมือนส่งอารมณ์มาได้แบบดีสีหน้าท่าทางอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเราทำหนังอีกเรื่องเราจะเอาเขาไปเล่น
<laughs> โอ้ ถือว่าแบบเพอร์ไพรส์มากๆเลยอยากอ่าให้พี่ทอยครับแบบเอ่อฝากอะไรถึงละครเวทีของเราหน่อยไหมหลังจากที่ได้ชมละครเวทีของเราจบไปแล้วในรอบที่สามเนี้ยค่ะ
ฝากหนังตัวเองได้ไหมอะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ได้เลยได้เลย
เออเราจะฝากอย่างนี้ฮะคือเราบอกว่า เราเคยไปดูละครเวทีมาหลายหลายครั้งแล้วก็แล้วก็
ค่ะ
ถ้าถามว่าเอาพูดกันตรงๆนะถ้าถามว่าจะเทียบกันกับกับกับมืออาชีพมันเทียบไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในในมุมของเด็กที่เป็นนักศึกษา
นักศึกษา ค่ะ
เราว่านี่คือดีที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยดูมา
โอ้
แต่สิ่งหนึ่งที่เราที่เราเราชื่นชมทุกคนสำหรับสำหรับที่ที่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
กี่ปีนะสี่ปีเหรอ
หมายถึงที่มาทำงานตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่สี่ปีตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งเนี้ย
ใช่ค่ะครั้งที่แล้วเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ
เออเราว่า ไม่รู้ดิเรารู้สึกว่า อย่างที่บอกอะดีที่สุดตั้งแต่เราดูมาของละครนักศึกษา เออ
โอเคค่ะขอบคุณมาก
ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยทุกคนเลยทุกคนที่แบบว่าเป็นสตาฟเป็นอะไรแม้กระทั่งนั่ง
ขึ้นไป
เขียนอะไรเนี่ยก็แล้วแต่เราไม่รู้สึกว่าเราเสียเวลาเลยนะที่เรามาเพราะว่า
ค่ะ
เรามีงานเรามีอะไรก็ช่างมันอะแต่ว่าเขาเขาเชิญมาพอเขาเชิญมาเราก็เลยรู้สึกว่า น้องอุตส่าห์โทรไปตามอะเราก็ไม่ได้เรียนจบธรรมศาสตร์ด้วยจบรังสิต แล้วก็เขาอุตส่าห์โทรมาโทรมาเชิญเราเอามาก็มาพี่บ้านพี่อยู่แจ้งวัฒนา
โอ้รถติดด้วย
เออใช่
ค่ะถือว่าแบบถือว่าคุ้มค่าที่ได้มาดูละครใช่ไหมคะ
ดีใจดีใจฮะ
อยากให้พี่ท็อปแบบฝากเชิญชวนเหลืออีกสองรอบอะค่ะเชิญชวนคนอื่นๆมาดูละครของคณะเราได้ไหมคะ
เชิญชวนเหรอ
เพราะแบบทำไมถึงต้องมาดูละครคณะเราในในปีนี้ในรอบเนี้ยในครั้งเนี้ยค่ะ
เราเราเชิญชวนคนไม่เป็นอ่ะเราเราว่า ก็ เราว่าถ้าเกิดว่าไม่เคยมาดูละครเวทีหรือว่าเคยดูละครเวทีที่อื่นให้ลองมาดูอันนี้แล้วกัน
ค่ะ
The Sword เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า ดูแล้วแล้วไม่ชอบหรือว่าชอบยังไงก็ลองคุยกับทีมงานดูแล้วกันแต่สำหรับตัวเราเราชอบถ้าเกิดว่าไม่ดูก็จะไม่รู้หรอกว่าชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดี
ก็มาเปิดใจเนาะมาลองดูแบบรูปแบบใหม่
อืม ใช่ ฝากหนังเรื่องสี่เศร้าด้วย
ๆได้ค่ะเข้าเมื่อไหร่คะเข้าเมื่อไหร่บอกหนูหน่อยเข้าเมื่อไหร่
ยี่สิบสามเมษา
อ่าใกล้แล้วเรื่องสี่เศร้านะคะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ทอยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ